สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคน ตอนนี้ผมไปอยู่ที่เขาค้ออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับพอดีขับรถผ่านมา มันมันค่ำแล้วก็เลยอยากจะลองเก็บเก็บสตรอเบอรี่ดู กำลังสุกแดงเลย สตรอเบอรี่สดๆจากไร่ ลูกแดงจึงคืงอยู่ นี่กำลังใช้กรรไกรตัด เก็บสตรอเบอรี่สดๆจากไร่ เราไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวโอ้ได้ได้หลายลูกเลย ว่ายังไงมาเก็บสตรอเบอรี่
อ่าสตรอเบอรี่หวานมาก ก็แอบกินไปหลายลูกแล้ว ก็เพราะว่า
ได้ได้เกือบหนึ่งครุแล้ว
อันนี้ก็ สดๆจากต้น
นักท่องเที่ยวกำลังเก็บสตรอเบอรี่
วิอันนี้มันฉ่ำพี่เจษ
เออ
อันนี้บ่เอา
ตอนนี้ได้เยอะแล้ว
นี่
ไร่นี้น่ามาเก็บมากเลยนะไร่นี้แบบ นี่เลย
นี่นี่พี่เจษนี่อันนี้ลูกลูกใหญ่
สุดยอด เดี๋ยวลองชิมดูสักหน่อย ชิมสดๆอีได้เยอะเลย